กูกินฟาสต์ฟู้ดมาเยอะแล้วดิเนี่ยกูกินไก่ทอดเยอะมากแล้วตอนนี้ เอออะไรอะไก่ทอดอย่างเดียวเลยอะ
น้ำหนักขึ้นไหมพี่
ไม่ขึ้นนะ73แล้วนะ ไปพี่เล่นเวทนะ
อุ้ยเอาดีพี่ตี73เลยเหรอ
เออ
โอ้โห
ทำไมวะ มึงหนักเท่าไหร่กันอะ
ก็บึกอยู่พี่ผม50เอง
จาก78นะ
โอ้โห
ก่อนป่วยอ่ะก่อนป่วย78 ยกเวทหนักสุดได้วิดพื้น50ที
ไม่แต่ อ๋อ
ทุกอย่างชิลไอ้เหี้ยทีนี้10ทีหอบไอ้สัตว์
ตอนเนี้ยพี่ ไม่ได้ทำนานด้วยหรือเปล่าพี่
เออไม่ทำนานแล้วเวทยกได้เบาสุดไอ้เหี้ยหลุดจัด
โอ้โหก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่ <laughs> กลับไปเริ่มใหม่
พี่ตื่นนานยังตื่น6 โมงครับ โอเควินเดอะบอยโอ ออกกำลังกายผมหยิกอะใช่ครับถ้าออกอีกหน่อยผมจะร่วง แล้ว
อ๋อแล้วก็จะหัวโล้นนะพี่
เออใช่แล้วก็หัวร้อน
หัวจะร้อน
โอเค
แล้วหมัดจะหนักไอ้ลอยแป๊บนึง
เอาเองใช่
โอเค ผู้ปลุกพลังคนแรก
ใช่ เมื่อวานกูจะนอนแล้วกูดูอนิเมะจีนอย่างเพลินนะไอ้เชี่ยที่ donate มาบอกอยากดูด้วยไอ้สัตว์แล้วกูไม่บอกมันแม่ง donate มาเป็นร้อยอ่ะไอ้เหี้ยไม่ให้กูนอนอ่ะไอ้สัตว์
<laughs> ผมเห็นตอนพี่ขึ้น stream ใหม่อยู่ผมว่าเอ้ยพี่ขึ้น stream ผมเข้าไปดูพออ๋อโอเคนอนแน่ทรงนี้
เออ ไอ้เหี้ยแม่ง donate แบบโอ้โห แชทหลับกันยังครับอันนี้แชทมีใครยังไม่นอนไหม โอ้โหแต่พวกมึงแม่งถึกจริงว่ะพี่ได้ยินเสียงไอ้เนิร์ดอ่ะตอนพี่หลับอ่ะ
ฮะ
ได้ยินเสียงไอ้เนิร์ด ได้ยินเสียงไอ้ใครวะไอ้เธอเหรอ
<laughs> เธอพี่เธอมา
เออ
แล้วผมเข้ามาแล้วผมเห็นพี่ผมว่าเอ้ยพี่ตื่นไวจังวะผมก็เลยขึ้นไปดูอ๋อโอเค
อ๋อยังไม่ได้นอน
โอเคหลับอยู่หลับอยู่
มีช็อตที่พี่เกากระจูด้วยนะ
มีเสียงเข้าไปในฝันนะพี่แบบเสียงพวกพี่เธออะไรเงี้ย
มีไอ้เหี้ยกูถึงได้บอกกูไม่รู้สึก fresh เลยอ่ะ
หลับครึ่งหลับครึ่งตื่นนะพี่
เออมันเป็นการนอนที่เหี้ยมากแล้วถ้ากูเปิดเสียงไว้วันนี้กูน่าจะ ไม่ได้นอนอ่ะ
อืม
กูเปิดมาไอ้เหี้ยเป๊ปเป็นดีเจอยู่ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย สุดจริง โอเควินเดอร์บอยโอ
อุ้ยพี่ตี๋เอาเรื่องอะเนี่ย
โอเควินเดอร์บอยโอ เอาเรื่องเหี้ยอะไรมันก็แค่วางเป้าไว้จุกมันไม่ได้มีอะไรยากเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
แบบวางเป้ากิ้งไงพี่
คือแต่กิ้งในเนี้ยมันตัวตรงไงแต่ถ้ากิ้งในไฟ
แต่อันนี้ คือแบบเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องกิ้งไงพี่
ใน
แต่เขาอยู่ในนั้น
เออแต่ถ้าของจริงเราต้องวางเป้าไว้ระดับเอวอะพี่ระดับตัว
ขอบคุณครับ
ใช่
เวลามันกิ้งจะได้งัดทัน
ใช่ <laughs> ปากอะไร สมองไม่เฟรชเลยนะกินมะพร้าวก็ ฝนตกอ่ะ
ต้องกินอย่างอื่น
มาสิมา
มาสิมา
มาสิมาสิมา
มาสิมา
มาสิมา
แว่นมานี่มา
ไม่
หมิงมานี่มา
มาสิมา
หัวล้านมานี่มา
อย่ากินอย่างอื่นมานี่มา
หัวล้านมานี่มา
ก็ต้องตรงนี้แล้วล่ะ
หัวล้านมานี่มา
หัวร้านตัวเองหรือเปล่าเนี่ย อย่าเจ็บ
จะนะ
หิวข้าว
ข้าวมันไก่ก็ปิด
หิวข้าวเอาอะไรก็ได้เอามาเลยตอนเนี้ย
สั่งข้าวไก่ hot spicy ไหม
เอาเลย ถ้าไม่มีไก่ KFC ไปเลย
เอาไก่ไดโนเสาร์อ่ะ
กินน้ำมะพร้าวครับเนี่ย
หวานไหม
ไม่จำเป็นต้องหวานมาก
เฮ้ยพี่ตีพี่กินมะพร้าวอย่างงี้พี่เคยดูคลิปไอ้นี่ไหมพี่ TikTok ที่เขาว่ากินมะพร้าวแล้ว
แล้วอะไร
<laughs> แล้วมันจะนานนะ
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ผมเคยดูอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจริงไหม
ไม่เคยดูนะ เพราะปกติก็ชั่วโมงกว่าอยู่นะ
อ๋อ สองทีป่ะพี่สองที
มาถึงปลุกให้ตื่น
อ๋อ
ชั่วโมงกว่าแล้ว
ขี่เสาด้วยดิทีนี้
ก็4 วิเสร็จอะรวมถอดกางเกงอะ
โอ้โห
คิดดูรวมรูดซิปปลดเข็มขัดอะ
ลมแกะกระดุมอะ ถ้าใส่ขาเดฟหน่อยก็10 วินานหน่อย
<laughs> นานหน่อยเพิ่
<laughs> นานหน่อยติดขาติดขา
มเวลาหน่อย ไอ้เหี้ยไม่ได้เกี่ยวเหี้ยกับเจียวเลย
<laughs>
ทัศนวิสัยวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่เปิดอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะถามน้องๆด้วยว่าในมุมมองของน้องๆเนี่ยทัศนวิสัยวันนี้ให้ใครฮะ ในการแข่งขัน
วันนี้พี่ตีดูแข่งนะครับ
เควินเดอร์ดูครับ มาฮะมาให้ทัศนวิสัยวันนี้ฮะ สาย <clears throat> เอาทำไมเขาให้แชทดู มึงดูทำไมเขาให้ JK อยู่อย่างนี้วะ ฮะ ทำไมเขาไม่เอาดัน JK ขึ้นไปอันดับหนึ่งอะแล้วอันดับอื่นก็นี่มันจะมาสามตรงอันอยู่อันดับสองได้ยังไงอะฮะถูกต้องไหมมันต้องดันดิการแข่งทุกอย่างมันต้องดันดิ
ถูกครับผม ไม่ต้องสกอร์แบบไอ้นี่สุดอยู่อันแรกของสายไหมครับ
เออ ใช่ดูแข่งบอลหรืออะไรนะครับต้องไปแก้นะครับกราฟิกนะครับผม ทำแบบนี้มันดูเพี้ยนๆไงไม่รู้ <coughs> ทัศนวิสัยวันนี้ฮะมุมมองของเสียไม่ได้เจอกับฮิโรชิ แล้วก็แซมบ้าเจอเบบี้บีนะฮะใช่ป่ะนี่คือแซมบ้าไหม แซมบ้าแล้วก็มังกี้คิงเจอ เอ็กเอ็กเอ้ยอะไรวะเอ็กคูดดิ้งเหรอ
XD ครับ XD ครับผม
XD เหรออ้าวทำไมเขาเขียน เอ็กคูดดิ้งวะ
ใช่คือ อันนี้น่าจะต้องถามเจครับแต่โลโก้
อ๋อก็คือมันคือ
XD ครับผม
อ๋อโอเค ไอ ไม่ XD คือ X Coding เหรอชื่อจริงๆอ่ะ หรือว่าอะไรครับ แชทมีใครรู้ป่ะ
เออผมว่าน่าจะใช่นะเพราะว่าชื่อย่อมันก็ XD เหมือนกันนะ
เออ X Coding ก็อ่านกูว่าอ่าน X อยู่นี่หว่า ถ้าไม่ใส่มุมมองตอนนี้คุณอาถามน้องจุงจีอ่ะจากก้นหน่อยฮะ
ครับผม
จุงจีให้ใครฮะสามคู่นี้
โอ้
อ้าว ไอคอมเมนต์ไปจะเป็นเรื่องแล้ว
ผมไม่
ไม่มันเป็น
ได้ซ้อมด้วยเลยครับผมไม่ค่อยรู้ครับอ๋อโอเคครับ
ทัศนคติมันเป็นทัศนคติคือเป็น มุมมองของนักแข่งที่แบบดูมาว่าให้แก๊งไหนเราต้องมีทายอย่างนี้อยู่แล้วปกติ ไม่เกี่ยวกับว่าใครกากไม่กาก
อืม ผมว่าภาษีคู่แรกครับภาษีผมว่ามาเสียไม่ได้ครับ
คู่แรก เสียไม่ได้นะ
แต่เขาซ้อมน้อยนะครับพี่จง
ครับผม
มีชัยเหนือกว่านะ
เอาเขาซ้อมน้อยเหรอ
ใช่ครับเขาเล่น story เป็นส่วนใหญ่นะครับพี่จง
โห ถ้างั้นก็อาจจะ70-30ครับฮิโรชิอาจจะ70ครับ เผื่อเขาอาจจะรู้ของรู้อะไรเยอะกว่า
ไอ้เหี้ยกลัวมึงจะมาทำให้มันไขว้เขวแล้วมันตอบเสียไม่ได้ไปแล้วไอ้เหี้ยให้มันตอบเปลี่ยนมาเป็นฮิโรชิไอ้เหี้ยแล้วใครจะเชื่อไอ้เหี้ยจุงอ่ะ
เอาผมเสริมให้พี่จงอันนี้ เอาผมให้ข้อมูลไงผมให้ข้อมูลไง
เออ
ใครจะเชื่อมันเนี่ย
โอเคงั้นเราเอา first impression นะผมเอาเสียไม่ได้เอา
พี่จงยังไม่ได้ซ้อม
first impression นะโอเคผมเอาเสียไม่ได้ละ แซมบ้ากับเบบี้บีเหรอ
ครับผม
แซมบ้าผมยังไม่เคยเห็นซ้อมนะแต่ ผมว่าผู้ชายน่าจะแบบช็อตลั่นอะ ผมว่า
ไอ้เบบี้บีนี่ผู้หญิงเหรอ
ใช่ที่เราซ้อมกันในพี่ผู้หญิงไงทีมหญิง
ครับ
ใช่เหรอมีเหรอ
ใช่พี่
ทีมหญิงคนเดียวทีมเดียวที่แข่งอะเหรอ
ใช่ครับพี่
น่าจะนะพี่แต่เป็นทีมเห็นมีทีมหญิงน่าทีมเดียว
ทีมเดียวทีมเดียว
ไอ้เหี้ยแล้วเขาหลุดไปยังไงวะน่ะ
แต่เขาก็โหดนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า คืออะไรถึงเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผู้หญิงมาแข่งในรายการที่แบบมีแต่แบบปีศาจขนาดเนี้ยแล้วแบบ
ต่อแบบผู้หญิง เบียร์ชายชะกัน
เอา3 ทุ่มว่าไงให้ใครครับคุณจุง
สามทุ่มผมว่า แซมบ้าครับแต่ผมว่าเบบี้บีอาจจะได้ไฟแรกนะ
เฮ้ยเอาดี
ผมว่าไฟแรกนะถ้าเกิดว่าแบบแทงไฟแรกผมแทงไฟแรกเบบี้บีนะ
แบ่งแต้มมีแบ่งแต้มนะมันมีชนะแพ้เสมอนะ
อ๋อชนะแพ้เสมอด้วยเหรอ
ใช่มีเสมอมีแบ่งแต้มด้วยมันแข่ง2 แมตช์ถ้าชนะ1
อ๋อผมว่าเสมอสามคู่อะเราไปได้ที่หนึ่งพี่
2 <laughs>
ผมว่างั้นถ้างั้นเสมอสามคู่เลย
ใช่หรอ
ใช่เสมอสามคู่เลย
จริงดิ
แล้วเราขึ้นที่หนึ่งแบบ เส้นทางโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยพี่
<laughs> ไอ้เหี้ย คุณจุงเขาทิ้งสมองไปแล้วเขาบอกให้เสมอ3 คู่เลยฮะ น้องกลัวครับมองนักแข่งครับผม
ครับผม
เดี๋ยวนักแข่งแล้วก็จะมีนักวิเคราะห์นะ แต่วิเคราะห์ด้วยอะไรก็ไม่รู้
ผมว่า SMD มามืด
MD มาละคู่สะ2 ทุ่ม MD นะ ได้
ครับผม
เหนือกว่าฮิโรชินะต่อไปฮะแซมบ้าเบบี้บี
แซมบ้าเนี่ย ผมว่าตอนเนี้ยกำลังมา
มึงเคยซ้อมนี่ใช่ไหม
เคยครับล่าสุดมานี่คือเขายกแผงใหม่มา
ว่าที่แฟนหนุ่มโดเนทมา 10 บาท
ยกแผงใหม่มาคิดว่าน่าจะโหด
ผู้สาวผมเป็นทักไปว่าอะไรดีครับพี่
โอ้แต่คู่ล่างนี่ยากเลยอ่ะ
อืมคู่ล่างอะยาก
ผู้สาวผมเป็นทักว่าอะไรคืออะไรวะ
คู่ล่างยากมากเพราะว่า
ไม่มึงให้ใครเนี่ยแซมบ้าหรืออะไรนี่
MKK ก็ตึง
แซมบ้าครับแซมบ้า
อ๋อแซมบ้าโอเค
คู่ล่างนี่
มังกี้คิง XD ฮะ คิดนานนะ
XD แล้วกัน XD แล้วกัน
XD โอเคโอเคฮะไลอัพ
ครับผม
mkk นี่เคยซ้อมกันไหม JK เคยซ้อมไหม
mkk เหรอครับพี่
เออ
เรายังไม่เคยปะ
mkk ไม่เคยผมเลย
เออยังไม่รู้ด้วยว่า line up เขามีใครบ้าง
ช่างคิดอยู่ว่าแบบเฮ้ย อะไรเป็นยังไง
แต่ XD เคย
เคยครับเคย
แล้วมีความน่ากลัว ใช่ไหม
โหดพี่เขาโหดเขาโหด
มีโหดเลยใช่ไหม
เขาโหดครับ
ส่วนพี่นะทัศนวิสัยนะนะครับทัศนคติวันนี้นะอย่างเหมือนบอลนะทัศนคติเขาก็จะมีกูรูมาให้ทัศนคติไว้แล้ว
ครับผม
เมื่อก่อนตอนแทงบอลน่ะในหนังสือพิมพ์อ่ะมันจะมีเลยเว้ยกูรูให้ทัศนคติเลยเว้ยคนนี้ให้คู่นี้คนนี้ให้ทีมนี้สกอร์เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วกูก็จะไปกา
อ๋อเหมือนเซียนเหรอพี่นำใช่ไหมน
แล้ว กูจะไปกาตามเลยเซียนคนไหนแม่นๆสถิติแบบไม่พลาดอะไรเงี้ยกูจะตามเขาเลยและทุกครั้งที่กูไปตามก็แม่งจะเป็นวันที่แม่งแพ้ไอ้เหี้ย เหี้ยจริง
ำแล้วถ้าวันไหนเราไม่ตามอ่ะพี่
ทัศนคติเนี่ย ไม่ตามนี่เข้าเหลือเกินไอ้เหี้ยเอามายั่วยวนกูเหลือเกิน
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เข้าทุกคู่
จริงๆมันมีจริงเนี่ยแต่สปอร์ตพูลเนี่ยเขาบอกกันเนี่ย มีจริงมีจริง ทัศนคติวันนี้ครับของโค้ชตีนะครับผม
ครับผม
มองไปว่าเสียไม่ได้กับฮิโรชิ
เป็นไงครับคู่นี้
เท่าที่ดูแต่ตอนอันนี้ต้องมีพื้นฐานนะผมไม่ได้วิเคราะห์แบบมั่วนะไม่ได้ดูเองแบบว่าเชียร์อย่างเดียวนะฮิโรชิเคยซ้อม JK ไปรอบหนึ่งอะ ตอนนั้นที่ดูคือตอนแรกไม่คาดหวัง แต่เกินคาดฮิโรชิเล่นดี ฮิโรชิเล่นดีเจอ JK เล่นดีมีการรู้ตำแหน่งรู้ตัวผู้เล่นที่ตัวเก่งของ JK แล้วทำการ คือยกย้ายเลยอะซ่อนได้เก่งมากๆด้วยถ้าเป็นด่านอย่างซอนนี่ไอเซนดี้ชอนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคือผมบอกได้เลยว่าถ้าเสียไม่ได้สมมติไม้เขาเก่งๆโดนตีตายเนี่ยแล้วฮิโรชิไปซ่อนนี่จบเลย ผมมองว่าคู่แรกเนี่ย แบ่งแต้ม เสมอ คู่แรกเสมอหาคนชนะไม่ได้ SMD ไม่ใช่ไม่เก่งแต่ผมก็มองว่า MD มีทรงที่จะ ยื้อใช้ได้ หนึ่งแมตช์ ง่ายๆแต่พี่มองว่าฮิโรชิไม่หมูแน่นอน 1,000,000%นะ แล้วคู่นี้เหมือนว่า นักแข่งมันรู้กัน นักแข่งมันเคยเจอกันในเมืองหรือว่าอะไรมันรู้อยู่แล้วว่าใครเก่งไม่เก่งดังนั้นการเพ่งเล็งจะเป็นสิ่งที่สำคัญในแมตช์นี้ซะส่วนใหญ่ ก็จะเล็งแล้วว่าใครโดนอะไรใครคนไหนอะไรเงี้ย ไม้มันนี่ไม้มันเอาไปซ่อนเอาไปซ่อนอะไรประมาณเนี้ยทั้งสองฝ่ายจะเป็นแบบนี้
ครับผม
พี่มองว่าเสมอ ส่วนคู่สองฮะแซมบ้ากับเบบี้บี เมื่อวานเคยบอกว่า <laughs> ตอนคู่ทีมเอสกับวาเลนก็เคยไปบอกว่าไอ้เชี่ยวาเลนมันอาจจะมี ลูก อะไรลูกดิ้นลูกชน อาจจะมีลูกดิ้นลูกชนแบบ
ลูก ลูกฮึดลูกฮึด
ได้สัก win มาได้สัก win ก่อนที่มันเอสแต่โอ้โหพอภาพมาจริงๆแม่งเละเป็นขี้เลยไอ้เหี้ย จะให้มันมีลูกอันนี้สักหน่อยลูกบ้าสักหน่อยไม่มีแต่เบบี้บีเนี่ยเคยเห็นเจอกับ JK อยู่ ตอนซ้อมเจอแก๊งหญิงล้วนตอนแรกก็งงว่าซ้อมทำไมอ๋อที่ไหนได้เขามีแข่งด้วย ก็เลยคิดว่าเบบี้บี กับแซมบ้าอาจจะชะล่าใจนะในมุมมองของพี่นะ ได้เห็นว่าเขาเป็นผู้หญิงแล้ววันนี้เจอผู้หญิงไว้ชิวๆไว้ชะล่าใจดีกว่าอะไรเงี้ยพอนำมา1แมตช์ปุ๊บ เอาง่ายๆแมตช์แรกแซมบ้าได้แน่นอนอ่ะแต่แมตช์2เนี่ยพอชะล่าใจปุ๊บก็เลยคิดว่าชิวๆหรือว่าอะไรผู้หญิงอาจจะมีดี อาจจะมีดีพลิกกลับมาชนะอาจจะ1แมตช์ไอ้1ราวแต่ไม่ใช่1แมตช์ สกอร์แซมบ้ากับเบบี้บีคือ 2-1 พี่เดาไว้นะพี่ทัศนคติพี่นะแซมบ้าได้2เบบี้บีได้1แซมบ้าชนะไป นะฮะ ส่วนคู่สุดท้าย สองคนนี้มันบอกว่าเสมอหมดเลย พี่มองว่าไม่เสมอ พี่มองพี่ให้เป็น XD คว้า3แต้ม เพราะว่ามังกี้คิงไม่เคยเห็นเลยในการซ้อม ผมไม่เคยเห็นต้องบอกผมนะอันนั้นเรื่องของพี่เองนะไม่ได้เกี่ยวว่าทีมเขาซ้อมกันแต่กูไม่ดูไม่เกี่ยวนะคือกูไม่เห็นกูเลยตอบไม่ได้เลยแล้วกูเห็น XD ซ้อมบ่อยมากนะครับก็เลยให้ไปทาง XD ชนะ คว้า3แต้มมาได้ของ
ครับผม
mkk ตึงก็อย่างที่บอกครับใครเป็นแฟนคลับเขาจะรู้อยู่แล้วถูกต้องไหมเพราะว่าไปดูอยู่แล้วแต่พี่อ่ะไม่ได้ดูก็เลยไม่รู้เป็นยังไงเนาะก็ทัศนคติพี่เป็นแบบนี้แล้วกันเรารอลุ้นกันว่าคืนนี้จะตรงหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา <laughs> วิเคราะห์กันใหม่ฮะกับ3กูรูฮะวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนฮะก่อนนี้การแข่งขันจะเริ่มไปอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผม
ครับผม
สามกูรูกูรูกั้วกูรูจุงฮะแล้วกูรูตีนะครับผม
ครับผม ครับผม
แหมอาจจะเลยเดี๋ยวทวนอีกทีฮะกูรูจุงให้เสมอหมดเลยสามคู่นะ
ใช่ครับผม
อันนี้แบบไร้สมองไอ้เหี้ยกูรูคนนี้ไอ้เหี้ยคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ฮะกูรูกั้วบอกว่าให้
ของมาดูก็ได้ครับ
อะไรนะเสียไม่ได้ แล้วก็แซมบ้าแล้วก็ XD โอเค
SMD ครับแซมบ้าครับแล้วก็ XD ครับผม
เนี่ยแล้วคืนนี้แมนยูละฮะ ลองทายสกอร์หน่อยฮะแมนยูเจออาร์เซนอลนะ
โอ้โหแมนยูครับ ผมว่าสัก3 เม็ดครับ
<laughs> แมนยูยิง
อาร์เซนอลครับ
<laughs> พ่อมึงโอเคคุณโจได้ไม่เป็นไรเพราะว่าคุณดูหมิ่นอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วฮะคุณจุงก็บอกว่าอาร์เซนอลยิงแมนยู3 เม็ด
ครับผม
โอเคไหมอ่ะคุณกั้วฮะ
ผมก็ว่า 3-0เหมือนกันครับ
ช่วย โอ้แมนยูยิง
อาร์เซนอลยิงครับ
แพ้ โอ้โหเอาอีกแล้วฮะ ทำไมให้เลขเยอะจังวะไอ้เหี้ยเหมือนแมนยูไม่มีตีนเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เว้ยเอ้ย
ตอนนี้แมนยูอยู่อันดับเท่าไหร่ครับ
ยังนะมันเปิดฤดูกาลนะเปิดฤดูกาล
อ๋ออ๋อเพิ่งเปิดใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
ถ้าชนะก็ <coughs> จ่าฝูง
อืมแล้วถ้าแพ้ล่ะครับ
ไปอยู่ ถ้าแพ้ก็นู่นเลยหนองฟาน ลึกๆหน่อย วันนี้จำไว้นะฮะ อะไร เฮ้ย อะไรที่ไม่เคยเห็น ทุกคนจะได้เห็น อะไรที่แมนยูไม่เคยเป็น แมนยูจะกลับมาเป็นอีกครั้ง นะฮะบอกแล้วนะว่า
ปีนี้เขามาแน่ใช่ไหมพี่
ฤดูกาลนี้ไม่เหมือนเดิมฮะ
ฤดูกาลนี้